ก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนว่าอันดับนี้ผมไม่ได้เป็นคนจัดนะครับ แต่มาจากเว็บไซต์ต่างประเทศเขาจัดกัน ซึ่งหลายอันดับผมเองก็เห็นด้วย แต่บางอันดับผมก็คิดว่ามันพูดได้ด้วยเหรอ แต่ไม่เป็นไรขอยึดตามที่เขาจัดจัดกันนะครับ นกที่พูดเก่งเกือบทั้งหมดก็น่าจะเป็นนกแก้ว นกพวกนี้แรกเริ่มมันก็พูดไม่ได้อยู่แล้ว แต่มันสามารถจดจำคำที่ได้ฟังบ่อยๆ และนำมาพูดได้ ซึ่งมักจะเป็นประโยคง่ายๆ แต่บางชนิดถ้าฝึกดีๆ ก็อาจจะพูดยาวๆได้เลย บางชนิดถึงขนาดที่ว่าร้องเพลงได้ และนี่คือนกที่พูดได้และฉลาดที่สุดในโลก สิบ ชนิด ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับ อันดับ สิบ นกแก้วอเมซอนสีน้ำเงิน นกแก้วอเมซอนสีน้ำเงินเป็นสัตว์เลี้ยงยอดฮิตชนิดหนึ่ง มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาใต้ มันได้ชื่อมาจากสีน้ำเงินบนหัวของมัน นกแก้วอเมซอนสีน้ำเงินจะผูกพันกับคนเลี้ยงเพียงคนเดียว และยังสามารถพูดได้เป็นชั่วโมงถ้าได้รับการฝึก และมันยังร้องเพลงเพราะอีกด้วย อันดับ เก้า นกแก้วอเมซอนหัวเหลือง นกแก้วอเมซอนหัวเหลืองพบได้ในป่าฝนของอเมริกาใต้และอเมริกาเหนือ มันเป็นหนึ่งในนกนักพูดในตระกูลนกแก้วจากอเมซอน ซึ่งบางชนิดนั้นพูดเก่งมาก แต่บางชนิดพูดไม่ได้เลย ความสามารถในการพูดนั้นขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของมัน และการที่มันได้เจอกับคนบ่อยแค่ไหน อันดับ แปด นกกระตั้ว นกกระตั้วเป็นนกที่มีสังคมสูงมาก รวมถึงความสามารถในการพูดก็ดี ทักษะการพูดนั้นขึ้นอยู่กับการฝึกฝน มันมีหลากหลายสายพันธุ์ทั่วโลก แต่ในบรรดาพวกมันนั้น นกกระตั้วเหลืองและนกกระตั้วดำหางขาวพูดได้ดีที่สุด นกกระตั้วต้องการการดูแลที่ดีจากเจ้าของ เพื่อที่จะสามารถหัดพูดได้ มันมีความสามารถในการจดจำคำพูดจากเจ้าของเพื่อให้ใช้สื่อสารได้ดี อันดับ เจ็ด นกขุนทอง นกพูดได้ยอดนิยมอีกชนิดหนึ่งที่พบได้บ่อยในประเทศไทย มันเป็นนกที่พบได้ทั่วไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รู้จักกันดีในฐานะที่สามารถเลียนเสียงคนได้ใกล้เคียงมาก โดยนกขุนทองมีสองสายพันธุ์ดังๆ คือ นกขุนทองอินเดียและนกขุนทองธรรมดา สองชนิดนี้สามารถส่งเสียงได้ดังกว่านกขุนทองชนิดอื่น อันดับ หก นกแก้วมอง นกแก้วมองพบได้ทั่วไปในยุโรปอเมริกาเหนือและใต้มันเหมือนกับนกพูดได้ชนิดอื่นที่ต้องดูแลและฝึกฝนเพื่อให้พูดได้ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูที่ใกล้ชิดของเจ้าของ และนอกจากนี้มันยังสามารถจดจำเสียงจากสภาพแวดล้อมรอบข้างได้อีกด้วย อันดับ ห้า นกแก้วโม่ง นกแก้วโม่งเป็นนกนักพูดที่ดีเยี่ยมในบรรดานกแก้วหลายๆชนิด เป็นนกที่สามารถเรียนรู้คำได้ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ คำ และมันยังแยกแยะเสียงของเจ้าของได้ มันสามารถเลียนแบบเสียงของมนุษย์ที่ได้ยินและยังจำคำจากเพลงได้อีกด้วยนกแก้วโม่งแพร่กระจายอยู่ทั่วไปในทวีปเอเชีย ตั้งแต่ฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกของอัฟกานิสถาน ไล่ลงไปยังอินเดีย พม่า ประเทศไทยฝั่งตะวันตก รวมทั้งยังพบได้ตามหมู่เกาะในทะเลอันดามัน จัดเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ในประเทศไทย อันดับสี่ นกแก้วอีเล็กตัส นกแก้วท้องถิ่นจากเกาะนิวกินี มีชื่อเสียงจากทักษะการพูดและคำศัพท์ที่ชัดเจนของมัน เป็นนกที่สามารถเลียนแบบคำที่มันได้ยินและส่งเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน บางตัวถึงขนาดเรียนรู้ที่จะร้องเพลงได้ทั้งเพลงเลยด้วยซ้ำ อันดับสาม นกแก้วอเมซอน Yellownape นกแก้วอเมซอนสีเหลืองตัวนี้เป็นสัตว์เลี้ยงที่มีไหวพริบดีมาก จึงทำให้เป็นสัตว์เลี้ยงที่ยอดเยี่ยมสำหรับเจ้าของที่ต้องการสร้างความผูกพันที่ดีกับนกของพวกเขา สติปัญญาและความสามารถในการพูดที่โดดเด่นของมัน ทำให้เป็นหนึ่งในนกแก้วอเมซอนที่ได้รับความนิยมมากที่สุด กระนั้นมันก็ไม่ได้เป็นนกที่ดีที่สุดสำหรับครอบครัวที่มีลูก มันค่อนข้างดุและยังไม่ชอบให้ใครมาแหย่หรือกวนมัน อันดับที่สอง นกหงส์หยก นกหงส์หยกเป็นนกยอดนิยมอีกชนิด นกที่มีความฉลาดชนิดนี้มาจากประเทศออสเตรเลีย มันจดจำคำศัพท์ได้อย่างดีเยี่ยม ในบันทึกกินเนสบุ๊กปีพศสองห้าสามแปด รายงานว่ามันสามารถจำคำศัพท์ได้มากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด คำ ซึ่งมีนกเพียงไม่กี่ชนิดที่ทำแบบนี้ได้ แต่นกหงส์หยกนั้นต้องเลี้ยงเป็นคู่ ตัวผู้ตัวเมีย ไม่อย่างนั้นมันจะซึมเศร้าและอาจจะตายได้ อันดับหนึ่ง นกแก้วเทาแอฟริกา นกชนิดนี้ได้รับการจัดอันดับว่าเป็นนกพูดได้และฉลาดที่สุด พบได้ในป่าของแอฟริกาตะวันตกและแอฟริกากลาง เป็นนกที่สามารถเรียนรู้ได้เร็วมาก และจะผูกพันกับคนเลี้ยงเพียงคนเดียว ความสัมพันธ์ระหว่างมันกับคนเลี้ยงนั้นเป็นสิ่งสำคัญ การเลี้ยงดูจะต้องคอยสอนมันอยู่เรื่อยๆ จะช่วยให้นกชนิดนี้เรียนรู้ได้เร็วขึ้น มันจดจำเสียงรอบข้างได้ ในธรรมชาติมันสามารถเลียนแบบเสียงสัตว์อื่นๆ เพื่อไล่นักล่าได้ มีรายงานว่ามันถึงขนาดเลียนแบบเสียงช้างหรือเสือดาวได้ และก็เป็นอย่างที่เห็นมีนกบางชนิดในรายการนี้ผมเองก็ไม่เคยเห็นมันพูดเลยอย่างเช่นนกหงส์หยก แต่คงเพราะผมยังเห็นมาไม่มากพอ ส่วนนกยอดนิยมอีกชนิดอย่างนกขุนทอง ผมว่ามันพูดได้ชัดแถมยังเสียงใกล้เคียงกับคนสอนมันอีกด้วย ความจริงยังมีนกอีกชนิดหนึ่งที่น่าทึ่งมากๆ มันคือไรเบิร์ด เจ้านี่เป็นนกที่ค่อนข้างสวยชอบเดินอยู่ตามพื้นดิน และมันเป็นดังเครื่องบันทึกเสียงจริงๆ เพราะนกชนิดนี้สามารถเลียนแบบเสียงได้เกือบทั้งหมดโดยที่มันไม่ต้องได้รับการฝึกโดยมนุษย์เลยด้วยซ้ำ มันเลียนแบบเสียงธรรมชาติ เสียงร้องเพลง เสียงรถที่วิ่งไปมา เสียงแตร เสียงสว่าน เสียงเด็กทารกร้อง เสียงเครื่องดนตรี เสียงร้องของนกชนิดอื่น เสียงสัตว์ชนิดอื่น เสียงมนุษย์คุยกัน เสียงไซเรน เสียงเลื่อยยนต์ เสียงปืน เสียงรถ แม้แต่เสียงปืนกลก็ทำได้ ความจริงผมว่านกชนิดนี้สมควรได้รับตำแหน่งนกที่เลียนแบบเสียงเก่งที่สุดในโลก แต่คงเพราะมันเป็นนกป่าหายากเลยถูกตัดออกไป เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่อง สิบ อันดับนกพูดได้ สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย